ขอมันมันเข้มเข้มนะเกมนี้
ขอบคุณคุณมิโตะครับ50 ดาวคุณภูมิครับ100 ดาวขอบคุณครับของมันเข้มๆคือลือกันเลยทีเดียวนะ ได้จัดไปพี่ชาย ขอให้เป็นเกมที่ดี โพกยังมันต่อหรือเปล่าใส่ว่ามิดวันมีหลบหนึ่งสเต็ปผมด้านล่างนี้ก็วีจูนผมจัดการซักซ่าคนแรกกันไปฮะ เดี๋ยวซักซ่าผมได้ first blood ไปก่อนเนาะแล้วโนเทลโบกนั่นโรเจอร์ตายฮะโอ้บวกกันทุกเลนครับ ดึงคืนด้านล่างนี้ก็ดึง speed กลับไปฮะ ด้านบนนี้ครับโนเทลตายบอกแต่โถมกลับคืนต่อใส่ด้านของฝั่งเจอร่ครับตีติจูมาซื้อแต่ทางด้านของโรเจอร์ตอดไม่หยุดเลยฮะแบบเบอร์เมสวางลงล็อกขาแล้วก็ชาโดเรียก็บนชาร์จง้างมาแต่ไกลแปะลงไปแปลงร่างหลบแต่ว่าจังหวะไม่ค่อยดีครับผมเกือบตายเหมือนกันฮะส่วนด้านของไอซ์เบิร์กครับผมก็จัดการซักซ่าระหว่างทางครับมี double damage ฮะ เปิดไปผม Open Wound ย้ำต่อที่นั่นเซฟเซฟดึงมาสปิริต Magic Missile stun ย้ำมาต่อฮะปาดเน้นๆเซฟเซฟเซฟถอยได้เปล่าเซฟถอยไปนู่นแล้วฮะ และด้านนี้เวฟฟอร์มมาผมแต่ก็ไปที่ลิบสวนไปอิลูซิลิออฟถอยกลับมาอีกทีครับเซียนตัดเซียนฮะ โนเชลถอยครับผมแล้วด้านล่างนี้ครับเปิดไปครับ power clock แมนเดอร์ซอกระตุกเปิดย้ำมันมาผมโบกกันไปครับเอาเวนไฟครับ โดนนั่นเซฟจัดการครับ ชาร์จเอาดักเนสครับผมอัดเข้าเต็มครับตีติดจริงหัวซีเปาเดสไลฟาดลง แล้วตอนนี้ยังไงต่อเหยียบไปไพมอนสปริงครับผมจึงได้โดนของฝั่งเจอร่าครับตายไปฮะแล้วก็ถอยออกครับมิดวันเปรี้ยวซ่า ซันเมจิกมิสไซ อัดลงเต็มโลไซเดนเซฟเคาะโบกไปต่ออาจจะนั้น AW เรียบร้อยครับ โอเพนวูดเปิดไปครับทางด้านโดของบีจูนเคาะไปใส่ทักซ่าซักซ่าถอยครับผม อาจจะไปชาร์จเอาเน็ตเปิดยังมาต่อทางด้านโดของฝั่งโนเทลเรียบร้อยฮะตีติดจริงของมาสซี่ครับผม ตัวของดักวิโลครับเคิร์สคาวแปะลงที่มิดวันมิดวันตีย้ำปาเดดไซฟาดปิดไปครับมิดวันจัดหนักจัดเต็มตรงกลางนี้ก็ยูซูออฟถอยไปก่อนด้านล่างนี้ก็บวกกันครับใส่ออเวอร์ฟลายตายผมเซฟก็โบกไปคิลลิ่งสปรีโอ้ บวกกันทุกเลนฮะ5-7ครับ7 นาทีผ่านไปครับคนมันเดือดจริงๆฮะ ด้านมันแบบ มันจังหวะมันเนิบๆไปนิดนึงอะผมว่ามันอาจจะเป็น delay ใน Dota TV ด้วยแหละมันก็เลยแบบไม่เป๊ะเนาะ หากทางด้านวอร์ดทิ้ง ได้หรือไม่ไม่ได้แล้วยังไงดีครับขอไป knockback รัวครับโนเทลใช้สัมผัสแห่งโชคชะตาครับเกตเตอร์แบชชาร์จเอาเน็ตไปที่ออเวนฟลายผมเรียบร้อยครับนีบรานเอาเจอร์ปาดมาดีมคอยจับล็อกไว้แล้วไวนิ่งลิฟตียัดมาต่อ ยัดลงไป double damage ครับผมคิลลิ่งสปรีนั่นไอซ์เบิร์กฮะเชโดรีมเก็บคลีว่าตรงกลางครับโรเจอร์ส่วนนั่นทอมสัน ยังไม่ได้ power trade ครับเฟิร์สคาร์ผม แปะลงย้ำไปฮะ ฝั่งทางด้านของมังกี้คิงครับโดนจับล็อกย้ำรอ แล้วก็สตาร์ทเมจิกมิสไซลงต่ออีกทีผมเชอร่าครับ ยิงอัดเข้าไปดีมคอยล็อกสองฮะแล้วก็จะเทอร์ไลท์หรือเปล่าให้เบรกลิงก์ไปเลยแล้วกันฮะ เบรกลิงก์กันเยียบยาผมแต่ด้านนี้โถมเข้าไปหรือเปล่าเอ๋แต่มิดวันซักซ่าตายครับเรียบร้อยครับผมเบรกลิงก์ Gaming ยังไงดีครับเคิร์สคาแปดเรื่องเซฟเซฟก็เข้าไม่ได้ฮะโอ้ดาวิโลนี่ effective มากฮะ ทำให้ team fight ของเดิน OG นี่ระส่ำระสายครับล็อกขารัวๆมีมาเป็นบริงเดเกอร์ครับผมทางฝั่งปักนะฮะสตอมอัดลงไว้ชาร์จเอาเด็ดไปฮะฮุกมาย้ำต่ออีกทีครับ ตีใส่เข้าไปนั่นโหฝั่งไอซ์เบิร์กเรียบร้อยฮะไม่รอด ทางด้านนี้ก็ฮุกปาดผ่านก็มาตีย้ำต่อใส่เรื่องตัวฝั่งโนเทลครับผมและนี่ครับ เข้าย้ำต่อโอเดอร์ฟลายเรียบร้อยไปเปิดมาเทอร์ไลท์ครับผมแล้วตีต่อเซนไอซ์เบิร์กครับอ้าวไฮกาวเป็นของ OG ครับได้มา2แล้วตีซักซ่าถอยไปได้ฮะเวฟฟอร์มตามหลังอยู่ต่อเซนวีจูดวีจูเจออีลูซิออผมปาดผ่านเข้าไปครับผมทอมสันก๊อปปี้ปักมานั่นเองครับท็อกโกอัมเลตท็อกโกอัมเลตไม่ไหวผมเขาอยู่ทั้ง3ฮะแบบเบอร์เมนวางลงช่วยไม่ได้ผมโรเจอร์แล้วเวฟตามย้ำต่อทอมสันสั่งลุย ทอมสันสั่งลุย ทอมสันเวฟได้แล้วก็เวฟ double wave ต่ออีกทีครับผมแต่ไม่เข้าครับตอนนี้กลับไปตีนั่นของ tower ครับ ใน top lane นะเซฟก็บิวเมทิโอฮะ มีมแฮมเมอร์ สกอร์เป็น10-13แล้วตอนนี้เงินกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับสเปราเรื่องไปฮะ Shard of Darkness ครับผม ลงไปเจอรอครับแล้วก็เวฟฟอร์มย้ำหน่อยแล้วผิวไซส์สวอปช่วยครับเจอรอรอดไปได้เป็นจิมิไซสตาร์ทแต่มีน็อกแบ็กกลับมาด้วยเนเธอร์สไตร์แล้วก็กระตุกด้วยเบสเซาเอาเวนฟลายตายฮะ ถอยครับผมที่นั่นไอซ์เบิร์กก็โรเจอร์ เอาละเซ่ ด้านล่างไปต่อครับมิดวันมิดวันก็จะขึ้นเป็น BKB บิวนะ ตอนนี้หยาบมากผมสำหรับทางฝั่งมังกี้คิงฮะ ปล่อยให้มอฟฟิงไล่แก๊งสู้ทนไปเวฟฟอร์มาโอ้ก๊อปปี้ปักมาใส่เลนบอกปักได้ออกไม่ได้แต่เธอไล่ไป3ครับเบสแลมไทยย้ำต่อหาดาเมจกันหรือเปล่าแต่โนเทลรับเต็มครับตอนนี้เปิดโพคอกเพื่อจะช่วยบล็อกกันไว้เดินถอยออกครับซักซ่า ยูน Shard of Darkness อัดเข้าไปผม เวฟฟอร์มอัดกันต่อแล้วก็น็อกกลับมาเปิดไปครับอูคองออกมาวันนี้จับล็อกพาวเวอร์คอกไว้ผมจะหนีจากอูคองได้อย่างไรครับผมโดนเต็มครับฟีจูนกระโดดเข้าครีไปก่อนแล้วกันรีเลือดครับฟีจูนค่อยๆรีเลือดกันไปอันดับพิมพ์ซ้ายยิงด้วยของครีไม่ตายผมรีเลือดยาวๆตอนนี้บอลเมทิโอสะดุดไว้ผมสตันทาวเวอร์ย้ำต่อรีกรุ๊ปกลับครับ OG ขาดได้เพียงเวนโฟครับผม ถอยกลับแล้วฮะ damage ยังไม่พอนะมังกี้คิง มีแค่เพียง BKB ครับเอาไว้แบบยืนแช้งกันเท่านั้นนะ ทางด้านล่างนี้ครับผมมิดวันนะ จัดการด้านของไอซ์เบิร์กไปตีย้ำมาต่อครับตัวของอเวนไฟเปิดมาติดจริงของมาซี่เวฟฟอร์มมาปิดงานครับทอมสัน เพิ่มทีแดนแคชผมโดดไกลขึ้นอีกครับอีก400ฮะ75แคชเรน เปิดมาผมมีจูดโดนชาร์จด้วยเน็ตแล้วจับเราเพาคอกไว้เวฟฟอร์มาโบครับวูคองแต่เจอเทอร์ไลท์ผมสะดุดไปนิดๆสวอปช่วยเนี่ยผมวีจูนหลุดออกจากวูคองไม่ได้เอาไว้นั่นฟลายตายผมแลกกันนั่นคอกเวิร์กฮะ แล้วโถมตีทาวเวอร์ท็อปเลนยังต่อครับ OG ครับชวนทะเลาะเรื่อยๆฮะ ทีมคอยไปครับผม เวฟฟอร์ผ่านยังต่อฮะ ฝั่งถึงด้านนี้ก็วีจูนกันต่อฮุกไปเข้ามาฮะแล้วก็เปิดเพาคอมน็อกไป2หรือเปล่าแต่วีจูนก็เปิดร่างเรนแล้วถอยกลับมาอันตีงัดหน้ามาครับผมเนเธอร์สไตล์และเปิดบูโดนมาแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้ผมแล้วนี้บอมฟิงยิงยับยับต่อใส่ด้านวีจูนเวฟฟอร์ผ่านเข้าไปแล้วเทอร์ไลท์ดิสเบิลได้เปล่าแยกล่างหลบเทอร์ไลท์เหรอครับเนี่ยโอ้โห my god นะทอมสันเอาจะจัดครับกระโดดผ่านมาผมที่นั่นผมมิดวันไงต่อสต็อปเหยียบมันไว้ใส่ด้านของเจอร่แอนด์พิมไซยิงปิดตายไปฮะ ฝั่งเจอร่ ไม่รอดผมไล่ต่อซักซ่าครับ ชาโดเนสครับ ลงอัดไปดับเบิลแอตแทกก่อนครับใส่นั่น AW ฮะมีจูถอยนะผม ควิกคันนิ่งชามครับทางด้านโดของฝั่ง นี่ครับ มังกี้คิง ชาโดเนสครับอัดหนักที่ออเวลนไฟผม แอดพีไซด์เปิดผ่านไปแยกล่างหลบครับ แลมไทยผมก๊อปปี้โอ้ ผมว่าก๊อปปี้นี่ครับดาร์ควิโลก็เดือดนะใช้แบบชาโดรีมยิงรัวๆ เดือดเหมือนกันครับเมกาคิวครับของนันเซฟฮะ สวอปดึงมา ดีมคอยดึงจับล็อกอัดกันไว้ผมมาเดไซฟาดแล้วครับตียังมาต่อใส่หนักที่ด้านหัวเจโร่ฮะ เวฟไปออกสตาร์ทเมจิกมิสไซครับทางด้านโดของฝั่ง เวนฟูครับผมไพมอนสเปงเหยียบลงไปปาดอีกทีผม ดับเบิลคิวครับของด้านมิดวันฮะ และนี่ตีโบกยับกันไปผมอัดหนักต่อเนี่ยผมที่ด้านเซฟเรียบร้อยฮะเวฟฟอร์ผ่านยับมาครับทางฝั่งตัวของนี้ก็ชาร์จเดตครับอัดไปที่นั่นของโรเจอร์แล้วก็ปาดมายับต่ออีกทีครับใส่ด้านตัวของฝั่งวีจูนเทเลไลท์ครับฟาด2แล้วยังไงดีครับจะโบกได้ป่าเอากลิมเมอร์เครื่องไม่ได้มิดวันก็ฟื้นกลับมาได้ครับบอลเดไซฟ้าเราใส่ด้านวีจูนวีจูนโดนกันหน้าตายครับผมไม่รอดฮะและด้านโนเทลก็ไม่รอดเหมือนกันครับด้านตัวของเชอร่าครับยังไงดีฮะสเปราวเปิดไว้จะวาร์ปกลับได้บอลเดไซฟ้าสะดุดไว้ก่อนครับไอซ์เบิร์กปาดผ่านหน้าไปทางฝั่งนี้ครับมังกี้คิงก๊อปปี้มาผมแล้วทอมสันตีตีย้ำตีย้ำตีย้ำตีแบบไม่หยุดครับพิกเกอร์ซิงของนัททอมสันนะฮะเรียบร้อยไป ผ่านขึ้นครับผมไอซ์เบิร์กครับ ด้านนี้เวฟถอยออกดีมคอยจับล็อกไว้ฮะใส่หนักครับผม ยังไงดีมังกี้คิงยังอยู่นิ่งหรือเปล่านี่ก็โรเจอร์โดนบาเดไซฟ้าลงบีคบีเปิดสวนผมใจนิ่งกว่าฮะมิดวันกอดไลแล้วครับสโมกมา แล้วเปิดตบย้ำมาต่อครับฮุกมาอีกทีครับผมแล้วทางด้านตัวของฝั่งครับ เอลเดอร์เดทันเรียบร้อยฮะไม่รอดครับ เซฟ โดนจับตายผมชาร์จดักเด็ดมาไถหนึ่ง โดนเข้าไปวีจูนอันตีงัดไปก่อนนะไม่มีใครสนใจครับวีจูนเลยเหรอเซฟผมแอสเตลเปิดมาอีกที ด้านข้างนี้ผมเก็บเล่นออเวย์บัตเตอร์ฟลายไปครับมิดวัน ก็ไลท์ไปยาวๆเนาะ เอลเดอร์ท่านซื้อเกิดมา Rocket Flare ชาร์จดักเน็ตไปฮะ แล้วก็ยังไงดีครับ เวฟกันไปเวฟกันมา โดนชาร์จแบบยับยับผมชาร์จได้ต่อเนื่องครับทางด้านของทอมสันว่าก๊อปปี้สปีดเบเกอร์ไปนี่เองฮะและซื้อเกิดมาครับดาร์ควิโลเออร์ซิปิเตอร์ไปรวบตึงใส่ด้านบูคองกมานผม เอาเวนไฟตายหรือเปล่าเรียบร้อยผมดับเบิลคิวกันได้เลยมิดวันครับสเปราเปิดจับล็อกไว้เวฟฟอร์มันด้านล่างผมไอซ์เบิร์กตายไอซ์เบิร์กซื้อเกิดนะฮะทอมสันยังไงต่อเทอร์ไลท์ปาดิสเบิลทอมสันตายหรือเปล่าไม่รอดผมเรียบร้อยไปส่วนนั้นมิดวันวาร์ปกลับเลยฮะทันหรือเปล่าทันอยู่ไหมไม่ทันครับผมเรียบร้อยมิดวัน ถมเยอะไปหน่อยครับเจอเขาซื้อเกิดสวนนะแต่ก็ได้ buyback ครับจากทางฝั่งทีม นาวีไปเยอะผมแล้วเอ้าวีจูนครับ triple kill แต่ ตัว core ของนั่นทีม OG ไม่มีซื้อเกิดครับ มังกี้คิงครับเอลเดอร์เดทันแล้วก็มอฟฟิงนอนยาว70วินาทีครับฮุกย้ำต่ออีกทีชาร์จดังเน็ตไปครับใส่หนักที่ด้านโลของฝั่งเจโร่ตายฮะเกมเมอร์ไปแล้วก็วาร์ปกลับเจอเขาโปยด้านมาสวอปแบบดิสเบิลไว้ด้านนี้ก็ดีมคอยผมจับล็อกไปก่อนอันตีงัดไปพยายามจะจุกหนีครับผมพยายามยื้อสุดๆครับโนเทลชาร์จดังเน็ตไปอีกแล้วสวอปไม่มีครับผมจับไม่ได้ครับส่วนด้านข้องเวิร์ก็รอดไปฮะซักซ่า เอาละครับยุบยับยุบยับนุบนับจริงๆกริมเมอร์ใช้คุ้มครับผมทางด้านตัวของโนเทลสปีดเบเกอร์ฮะ สถิติไม่เคยโกหกใครหรือเปล่า ไอซ์เบิร์ก AW ครับเข้ากลางแล้วสโมกน่าจะเวฟตัดคลิปหรือเปล่า ล็อกเก็ตแฟร์มาเช็คพอดีด้วยแล้วสโมกหลุดคู่ครับ ดีมคอยล็อกไว้ใส่นั่นเซฟผมเซฟไซโคครับโอ้ฮุก2เลยวันนี้ดรอปลงมาโดนดับเบิลฮุกต่อฮะอ้าวจังหวะไม่ดีผมเจอซักซ่าตัดแล้วบูคองกบาลเปิดใส่แล้วครับบีจูนยังไงต่อถอยออกไปได้ไหม AW ครับยังรอดหรือเปล่าเจอสต็อปหลับไว้ครับผมแล้วก็ปกขึ้นมาโปกเน้นๆเลยหรือเปล่าฝั่งด้านหลังนี่ผมโรเจอร์ตายผมส่วนหน้าผมวีจูนจัดการโนเทลตายผมผลการอย่างขึ้นอย่างรวดเร็วฮะเหยียบไปไพมอสเปนชาร์จดังเน็ตต่อทอมสันชาร์จแบบไม่อยู่นะครับคูดาวแค่6วินาทีครับชาร์จแบบทั่วไทยชาร์จรัวผม double kill ก็ได้มิดวันนะฮะ นี่ครับเซปเตอร์คูดาวหัวและชาร์จเร็วด้วยฮะทอมสัน ชาร์จเนสเวฟฟอร์มย้ำต่อผมชนะฝั่งโรเจอร์เรียบร้อยฮะยิงอัดเข้าไปเดินออกไปน้องไฟผมชาร์จเน็ตมาต่ออีกที่ผมชาร์จทั่วไทยใส่หนักที่เจโร่เดินไม่ออกแล้วโดนดิซามหรือเปล่าดิซามไปก็ได้บอลตายอยู่ดีครับฟานเดน AW ก็ตายฮะเหลือนะครับวีจูนถอยครับ เล่นใน vision high ground ของตัวเองฮะ ชาร์จดังเน็ตครับทอมสันเห็นนักด้านบวงวีจูนแวบเวฟฟอร์มตามได้ผมเป็น double charge ตอนนี้ฮุกมาไม่โดนครับทางกลางนี้ก็เปิดไปครับไปที่เสายืนมองครับเบาเดนไซฟาดปิดเลยมิดวัน มาแบบเต็มที่ผม23-45ครับทุกๆ team fight นี่นาวีเริ่มแตกพ่าย สอบเปิดมาเทอร์ไลท์ครับผมดีมคอยจับล็อกไว้ฮะฮุกผ่านมาไม่โดนครับผมแล้วถึงโอเวนต้องไฟ ยังไงต่อฮุกปัดเข้าย้ำอีกทีเปิดพาวเวอร์คอผมน็อกแบ็กดันไฟครับผมจับเวฟขึ้นก็มาทางด้านของทอมสันยิงยับๆไปฮะ เวฟเอาเทอร์เลอร์ย้ำมาต่ออีกทีครับน็อกแบ็กกันรอบตัวแต่ก็ไม่ไหวเนี่ยฮะ ซื้อเกิดกันยับๆมาตอนนี้ทางด้านโตของดาวิโลแล้วก็เวนฟูครับทอมสันเนี่ยยิงฟรีสปอร์ตไปก๊อปปี้ดาวิโลไปยิงไส้แตกไปแล้วผมเจอชานุรีมากานิมฮะเรียบร้อยผมนาวีกล่าว GG ครับ ขอไปในเกมหน้าเกม3ตัดสินกันใหม่แล้วกันนะ โอ้โห rampage ครับผมทอมสันครับ แบบเดือดครับผม อดทนไว้ครับ เดี๋ยวพี่มาเก็บงานเองครับทอมสัน The OG Victory 52 kill ครับผม เขาเรียกว่า monkey mode แบบเกมโถมนะ52ต่อ24ครับ 41 นาทีฮะ จบเกม ทอปสันกดไป 16 kill มิดวันฮะ กดไป 18 kill ครับ damage นี่ล้นๆเนาะ46,000ครับ โอ้ช่วงท้ายมานี่คือแบบ ตัดสินใจได้เดือดดาลนะผม กลางเกมสินะมอฟฟิงก๊อปปี้ปักนะเอามา silence หมู่ครับ จังหวะ team fight ทำให้ปักนี่รวนเลยฮะ ตอนแรกปักแบบพริ้วมากครับ จับได้ยากนะ แต่พอปักโดนมอฟฟิงก๊อปปี้ใช้แบนนิ่งลิปสวนไปจังหวะที่ปักอิลูซอรี่ออฟหนีไม่ได้ผมแล้วตายไปฮะ
มันวอย
ซึ่งปักนี่ condition มันต้องมีพวกอูเซปเตอร์นะฮะหรือว่า BKB อะไรประมาณนี้ แต่ว่าปักตอนนี้คือโดนตัดจาก fight ผม แล้วก็เขาพยายามที่จะออกทางด้านตัว scepter นะผม เพื่อที่จะ combo กับดาร์กวิโลครับ เอาไว้ terrorize แล้วก็เบรกลิงนะ หรือไม่ก็วาง Dream Coil แล้วก็ swap เบรกลิงนั่นเองฮะ ต่อ combo ยากมากผมเจอฝั่งทีม OG ในโถมทุกทางครับสปีดเบเกอร์ก็ชาร์จดักเน็ตไถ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 แบบไม่หยุดนะไถแบบไม่หยุดยั้งจริงครับ